สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านนะคะ ผลวันที่ห้านะ ก็ออกมาแล้วนะคะ ห้ามีนาหกสองฮานอยนะ ออกสองแปดหกเจ็ดศูนย์นะ อ่าก็เป็นไปตามคาดนะคะว่า ชุด A นะคะ ชุด A นะ ก็เรามาดูนะคะว่าชุด A ชุด A ก็แปดหกเนาะ อ่าเข้านะคะ ชุด A เข้าแปดหกนะคะแปดหกเนี่ยเข้าตรงนะคะ เข้าตรงนะเป็นเข้าชุดเด่นนะคะ อ่าส่วนชุด B นะชุด B นะที่เมื่อวานนี้อาจารย์บอกว่า แหมชอบชุด B นะคะ <laughs> แต่ก็คือในความชอบส่วนตัวนะก็แบบ ชอบสองกับศูนย์นะนะแต่ทีนี้สองเนี่ยก็ เขาก็วิ่งมาหลักร้อยอะนะเออ ก็ลักษณะนี้นะคะศูนย์ก็มานะ อ่านะ คือ สองกับศูนย์เนี่ยเมื่อวานนี้อาจารย์ก็บอกว่า เขาจะมาด้วยกันไหมคือมาใกล้กันไหมปรากฏว่าเขาแตกออกจากกันนะคะ สองนะคะไปหลักร้อยและศูนย์มาอยู่ล่างนะ แม้ถ้าสองศูนย์นะคะมาด้วยกันนะแล้วเอา อาจารย์นี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะแต่ว่าในสูตรเนี้ย นะชุด B เนี่ยเนี่ยในสูตรชุด B เนี่ยเมื่อวานเนี้ยอาจารย์ก็ คือคิดว่านะคิดคิดว่านะคะว่าก็ยังว่าว่ามันน่าจะ มาทั้งสองชุดนะคะแต่ก็มาจริงๆ นะ อ่าชุด B นะคะไม่ได้วงให้นะ ศูนย์เจ็ดนะคะออก เจ็ดศูนย์นะคะออกตัวกลับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองชุด A กับ B นะคะ A กับ B เนี่ยก็มานะคะมา ชุด A กับ B ก็มาทีนี้เรามาดูสามตัวนะอาจารย์กะว่าเออสามตัวเนี่ยต้องจ้องไว้เลยค่ะ สามตัวยังไงเขาแตกแน่นอนนะ อ่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่หกมีนานะ อาจารย์ก็คิดแล้วว่า อ่าชุดสามตัวนะคะ A B นี่ค่ะ ต้องมานะคะต้องแตกนะเราต้องเฝ้าไว้นะคะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเขามาแน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะสามตัวนะคะ นะสามตัว นะอันนี้แปดสองนะคะก็ไปเข้าข้างหน้านะ แล้วก็ตัวเด่นนะคะคือหก นะหกนะคะ นี่คือหกนะ เขาก็มาเข้านี่นะคะ เป็นตัวเด่น ก็คือไม่ได้ออกใน <coughs> ไม่ได้มีอยู่ใน หก ตัวนี้นะ ถ้ามีอยู่ใน หก ตัวนี้นะคะ เราก็แตกแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คืออย่างที่บอกนะ อาจารย์ก็บอกว่า เออ ถ้าใครชอบนะคะ อย่างบางคนเขาบอกว่าเขาชอบนะ เนี่ย ชอบตัวนี้ เอาหกมาใส่ อย่างเงี้ย เขาก็ถูกนะคะ ก็มันเป็นแล้วแต่บุคคลนะคะ ที่ ที่เขาจะจับนะ แต่นี้ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าก็เป็นการแนะแนวทาง เป็นการวิเคราะห์กันอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นการวิเคราะห์ในกลุ่มเลขนี้นะ ในกลุ่ม A กลุ่ม B อย่างเงี้ย คือความเป็นไปได้น่าจะเป็นเนี่ย มันก็มีโอกาสนะคะ ที่จะถูกนะ ก็เราวิเคราะห์กันอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะถูกกัน กันแบบ กันง่ายๆนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าไปวิเคราะห์กันเป็นหลายตัวเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ แต่อันนี้คือที่อาจารย์วิเคราะห์เนี่ยคือการเดินเลขของเขา แล้วเขาเดินยังไงนะคะ เราก็ อ่า เราก็ลองมองดูเลขนะ ว่าเขาเดินยังไง แล้วเราก็จับเอานะคะ นะ ก็อันนี้ชุด B ชุด B นะคะ เขาเข้ามา หก แปด สอง นะคะ เข้า สอง แปด หก นะ ก็คือเข้าในตำแหน่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์คิดว่าพรุ่งนี้นะคะ A น่าสนใจนะ ในเรื่องของสามตัวบนนะคะ ชุด A น่าสนใจในเรื่องของสามตัวบน เพราะเวลาเขาแตกนะคะ เขาก็จะมีแตกติดกันนะคะ ก็คือชุด B นะคะ ก็ ก็แตก แต่นี้ถ้ามาอย่างนี้อาจารย์ก็ให้ไปทาง A นะ ให้ไปสามตัวทาง A นะคะ แต่ถ้าใครสะดวกก็คือทั้งสองชุดก็ได้ แล้วก็คืออย่างถ้าอาจารย์จับเนี่ย อาจารย์จับสิบแปดตัวนะ สามตัวบน สาม สามตัวบนทั้งสองชุดเนี่ย ชุดละสิบแปดตัว แต่ถ้าใครรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวดูเลขในนี้นะคะ หกตัวเนี้ย เอาไปจับเองอ่ะ กลับกันไปกลับกันมา เออ เราชอบตัวนี้นะ เออ เนี่ย เราชอบตัวนี้นะ หรือในกลุ่มนี้นะคะ ในกลุ่มเนี้ย ในกลุ่มเนี้ย เออ เราชอบตัวไหนเราก็จับนะคะ ว่า เออ ตัวไหนมันเข้าตาเรานะ เราชอบ กับประกอบกับสองตัวนะคะ ประกอบกับสองตัวที่วงเนี่ย อ่า ที่อาจารย์วงไว้ให้เนี่ย เออ เราชอบตัวไหนก็เอาตัวนี้มาใส่นะคะ มันเป็นในเรื่องของ อ่า การวิเคราะห์นะ ก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ คือถ้าดูบ่อยๆนะ ดูบ่อยๆ ดูติดตามกันมานะคะ ก็บางคนก็จับทางเลขได้แล้วนะ ก็จับทางกันได้แล้วนะคะ ก็ อ่ะ งั้น อ่า ชุดนี้นะคะ ก็เดินต่อนะ ชุด A ชุด B เดินต่อนะคะ ชุด A กับชุด B ก็เดินต่อ ทีนี้ เราก็มาดูนะคะว่า พรุ่งนี้นะคะได้อะไรนะคะพรุ่งนี้ได้อะไร อันนี้เป็นสามตัวนะ อันนี้สามตัวนะที่อาจารย์บอกว่าสองกับศูนย์เนี่ยจะมาด้วยกันไหมอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะปรากฏว่าสองนี่ก็มาหลักร้อยนะศูนย์มาล่างนะแยกกันนะคะเขาน่าจะมาด้วยกันเนอะถ้าเขามาด้วยกันนะคะก็จะจะดีเลยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทุกอย่างนะมันเป็นตัวเลขนะอันนี้สามตัวอ่ะมาดูวันนี้นะคะวันนี้นะ หกมีนาหกสองนะคะหกมีนาหกสองฮานอยนะคะ ฮานอย อืมชุด A ได้อะไรนะคะชุด A นะ ชุด A นะคะนะชุด A นะ นะศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก แปดนะคะศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก แปดนี่ชุด A นะคะ อันนี้ชุด A นะ เมื่อวานนี้เขาแตกนะวันที่ห้านะคะเขาแตกชุดเด่นนะคะแตกชุดเด่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ชุดเด่นก็ยังอยู่ใน อยู่ในตัวเก่งนะชุดเด่นนะคะยังอยู่ในตัวเก่งนะคะก็ลองวิเคราะห์ดูนะอันนี้เป็นชุด A นะคะชุด A นะ อ่าชุด A อ่ะมาชุด B นะชุด B ชุด B นะคะเขาออกชุดกันนะคะเมื่อวานนะคะ ถามว่าชุดกันเด่นไหมก็บอกว่าก็เด่นค่ะ ก็เด่นก็แล้วแต่อ่า อ่าแล้วแต่เพื่อนๆจะจับเอานะ อ่าแล้วแต่เพื่อนๆจะจับดูเอานะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็จะอาจจะวงให้อีกสักหน่อยแต่ว่า อ่าเท่าที่ดูเลขก็จะเอาสวยๆให้นะคะ <laughs> เอาสวยๆเอา ที่ ที่บางท่านอาจจะชื่นชอบนะอ่า ชุด B นะคะเราได้สาม หก สอง สี่ เก้า หนึ่งนะคะ เลขเด่นคือศูนย์นะเมื่อวานวันที่ห้านะคะวันที่ห้าชุด A เนี่ยเขาได้ห้านะได้ห้าเขาไม่มานะคะ ชุด B เขาได้หกนะคะ หกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยอาอาจารย์ก็เน้นนะคะศูนย์นะคะ ก็เน้นศูนย์นะเอ่อเน้นศูนย์นะคะเลขวิ่งนะคะ เนี่ยอันนี้คือเราเราดูทางเลขนะคะเมื่อวานนี้หกนะคะ เมื่อวานนี้หก เมื่อวานวันที่ห้ามีนานะคะตัวเด่นตรงนี้เป็นหกนะคะเมื่อวานห้ามีนา ชุด A เป็น ห้า นะคะ เป็น ห้า ห้า ไม่มานะคะ หก มานะ หก มา เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ก็ดูทางเลขนะคะ อันนี้ได้ศูนย์นะ ศูนย์นะคะ ศูนย์นะ ก็เป็นตัวเด่นนะ หรือใครจะ ไปหาชุดในชุดนี้ที่ติดศูนย์ก็ได้นะ ก็ ก็ ไม่แน่นะคะ ไม่แน่นะ ไม่แน่ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปนะ ดูแล้วแบบไม่ใจร้อนนะคะ ก็ค่อยๆวิเคราะห์นะ เอ่อ ดูให้จบนะคะ เอ่อ ก็จะได้อะไรนะคะ ก็จะได้แบบ ได้บางทีก็มันปิ๊งขึ้นมานะ ใน ใน ในหัวเลยนะคะ ว่าเลขไหนนะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ชุด B นะคะ ชุด B นะ อ่า เมื่อวันที่ห้า เมื่อวานนะ ออก ชุดกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ชุดกันนะคะ ก็เด่นนะ อ่า ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะชอบตัวไหนนะคะ อ่า อ่า นี้นะ อาจารย์ก็จับไว้นะคะ อ่า อันนี้เป็นชุด A และชุด B นะจ๊ะ ชุด A และชุด B นะคะ ชุด A และชุด B สำหรับ วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็บอกเทคนิคนะคะ ก็อาจารย์ก็บอกเทคนิคนิดนึงนะ อย่างที่บอกเห็นไหม เลขนะคะที่ได้มานะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ที่ได้มานะ ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก แปด สาม หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง เลขอะไรมันชนกัน อ่ะ อันนี้นะ อ่ะ บอกเทคนิค ถ้าเลขอะไรมันชนกันนะคะ เลขนั้นน่ะ เป็นตัวเด่น นะคะ เป็นตัวเด่น ถ้าเขาชนกันนะ อ่ะ ลองจับดูนะ ลองดูนะคะ อย่างเมื่อวานนะคะ อ่า เนี่ย นะ ชุดนี้นะคะ เนี่ย เขาชนกัน คือในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มเขาชนกัน ตัวไหนที่ เราเห็นแล้วว่าเขามา เขา เขา เข้าตานะ เขาชนนะ อ่า เมื่อวานนี้นะ อ่า เนี่ย อาจารย์เนี่ยนะ เจ็ดเก้านี่นะ อ่า ไปแปดเก้านะคะ อันนี้ อันนี้ก็ต้องยอมนะคะ ให้เขานะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะดูลักษณะดูเลขอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็เนี่ย แปดเจ็ด นะ ก็ดูเลขอย่างนี้แหละค่ะ ก็เขาก็จะ จะได้นะ จะมานะคะ ก็ในลักษณะนี้นะ เหมือนกันนะ อ่า กลุ่มตัวเลขทางนี้นะคะ กลุ่มตัวเลขทางนี้นะ กับทางนี้นะคะ เราก็ไปดูนะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองดูนะคะ อ่ะ ไปคิดตัดสินใจเอานะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะลงให้ในไลน์นะ ก็เป็นถ่ายเป็นภาพนิ่งให้นะคะ ก็จะลงให้ในไลน์ด้วยนะคะ ส่วนสามตัว อ่ะ เรามาดูสามตัวนะคะ อ่า มาดูสามตัว สามตัวนะคะ อ่ะ ชุด A นะ ชุด A นะคะ อาจารย์ก็จับสามตัวนะ สามตัวได้กลุ่มนี้นะคะ ได้กลุ่มนี้นะ ที่วงไว้ให้ก็คือเป็นตัวเด่นนะคะ แต่ใครสะดวกนะ จะยกทั้งหมดก็ไม่มีผิดนะ ไม่ผิด <laughs> ต้นทุนไม่เท่ากันนะคะ ไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามอาจารย์นะ ก็ชุด A ก็เด่นนะคะ ชุด A ก็เด่นนะ เด่นนะคะ อ่า มาชุด B นะ ชุด B ก็สวย <laughs> ชุด B ก็สวยนะคะ อ่า ชุด A นะคะ ชุด B ก็เดี๋ยวถ้ายังไงอาจารย์จะจับภาพนะ ให้ ให้มันชัดๆนะคะ พอดีมัน มันมีแสงเงาโทรศัพท์นะ ก็ไม่เป็นไรนะ ถ่ายแบบ ถ่ายเองอะนะคะ ก็ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะ ชุด B นะคะ ชุด B นะ ชุด B ก็สวยนะคะ ชุด B นะ ชุด A นะ ที่วงไว้ให้เป็นตัวเด่นนะคะ แต่ถ้าใครชอบนอกเหนือจากนั้น หรือมีเลขในดวงใจนะคะ ก็จัดไปนะ ถ้าถามอาจารย์นะคะ วันนี้ค่ะ หก มีนาคม หกสอง เนี่ยนะคะ ระวังแตกนะคะ ระวังแตกนะ วันนี้นะคะ ก็ต้องระวังแตกนะคะ เพราะว่าดูทางเลขแล้วนะคะ ไม่น่าจะผ่านไปได้นะ ต้องแตกนะคะ ก็อยากให้สมาชิกทุกท่านนะคะ ก็พิจารณานะ ให้พิจารณาเอานะคะ ให้พิจารณานะว่าสิ่งที่อาจารย์ได้พูดไปนะ แล้วก็นำไปดูนะคะ ก็ดูค่ะ ต้องดูบ่อยๆนะคะ ดูนะคะ พิจารณาดูนะคะว่า ชอบเลขไหนในกลุ่มนี้นะคะ ในกลุ่มนี้ก็จัดไปได้นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกก็ คิดว่าถ้าศูนย์เดินเห็นไหม ถ้าศูนย์เดินนะคะ ถ้าศูนย์เดิน เพราะว่าเมื่อวานนี้หกนะคะ ถ้าศูนย์เดิน เราจับศูนย์ไหมนะอ่าลองคิดดูนะคะ อันนี้เราลองคิดดูนะคะอ่าใครที่ว่าเออทุนน้อยนะคะ ก็จะเล่นเจาะนะคะ ลองจับศูนย์ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามอาจารย์ชุด A เด่นนะคะ ในเรื่องสามตัว แต่ถ้าใครสะดวกทั้งสองชุดก็ได้นะคะ ชุด B เลขก็สวยนะคะ แต่คิดว่าพรุ่งนี้นะคะ ก็ไม่น่าหลุดนะคะ ไม่น่าหลุดนะ เขาก็เดินมาดีนะ ชุด A กับชุด B นะคะ ที่ทำสูตรนี้มานะคะ เอ่อ อย่างที่บอกที่ทำสถิติให้อาจารย์ทำสถิติ ให้ดูนะคะ ก็เขาก็มานะ เขาก็มานะคะ เขาก็มา ที่อาจารย์ทำให้นะคะ เขาก็มาเข้ามาตลอด นะคะ เดี๋ยวก็จะลงสถิติให้นะ ก็ วันนี้นะคะ ก็เท่านี้นะ ก็เห็นว่าดึกแล้วนะคะ อาจารย์กลับมาก็ดึก วันนี้เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นะมีหวยลาวเนาะ หวยลาว หวยลาว เดี๋ยวอาจารย์ลงให้นะคะ หวยลาวมีแล้วนะ มีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะลงให้นะ เผื่อมีโชคมีลาภกัน เดี๋ยวให้ฮานอย ให้ฮานอย เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้หวยลาวอาจารย์ก็จะลงช่วง อ่า ไม่แน่นะคะ อาจจะลงให้ทั้งวัน เพราะว่าเผื่อ เผื่อ เอ่อ สมาชิกท่านไหนคือยัง ยังไม่เจอ คือหมายความว่าเวลาลง YouTube แล้วค่อนข้างจะต้องใช้เวลาหาอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะ ก็เดี๋ยวจะลงให้นะคะ ลงให้พรุ่งนี้ละกัน หวยลาวนะ หวยลาวก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็ อยากจะฝากนะคะว่า ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ ที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ก็ให้มี เขาเรียกอะไรอะ มีความ น่ารักน่ารักกันนะคะ ก็ให้อยู่ด้วยกันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องเนอะ แบบคุยกัน ทักทายกัน คือคุยกันในเรื่องของ ในเรื่องของ เอ่อ ตัวเลขนะ อาจารย์ก็อยากให้คุยในเรื่องของตัวเลขที่ อยู่ในกลุ่มนะ AB นะคะ ก็คือมีบางท่านก็จะสับสนนะนะคะว่า เอ่อ ไม่รู้อันไหนกันแน่นะคะ ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าจะเป็น เลขของอาจารย์ท่านไหนนะคะ อาจารย์ก็ขอพื้นที่นะ ขอพื้นที่ละกัน คืออาจจะวิเคราะห์ วิเคราะห์ในในส่วนของ สูตร A กับสูตร B นะคะ ก็อันนี้ก็ต้องขอความ ขอความ ขอความแบบร่วมมือละกันเนาะ ก็เป็นคือแนะแนวทางในในส่วนของสูตรที่ที่อยู่ในห้องนี้ละกัน คือที่ห้องอาจารย์ละกัน คือ A กับ B อะไรอย่างเงี้ย คือแนะได้นะคะ ก็ก็เหมือนพูดคุยในสูตรเนี้ย เพราะว่าบางทีสมาชิกบางท่านก็สับสนนะคะ ก็มาทักหาอาจารย์นะ โดยส่วนตัวว่าไม่รู้ว่าอันไหนกันแน่นะคะ บางท่านเข้ามาแล้วก็คือเขาไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นอาจารย์ก็พยายามจะจะโพสต์อ่าจะโพสต์ลงก็คือเป็นในสูตรของ AB นะคะ ก็ยังไงก็ขอความร่วมมือด้วยเนอะเอ่อจะได้จะได้ไม่ต้องเอ่อ เอ่ออาจารย์ก็จะได้ อ่าลงได้อย่างแบบว่าเอ่อให้เหมือนกับวิเคราะห์ในในส่วนของสูตรตรงเนี้ยนะ ก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ก็ขอความร่วมมือกันด้วยนะ ก็จะได้ไม่มีแบบบางท่านที่โอ้ยไม่เห็นเลยหรือว่า ตกหล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ เข้ามาถามอาจารย์ว่าไม่รู้ของใครกันแน่หรืออะไรยังไงนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือด้วยนะ ก็อยู่กันแบบว่าเอ่อพูดคุย กันนะ น่ารักน่ารักนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะ ยังไงวันนี้ก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันในไลน์นะคะ เจอกันในไลน์นะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ